สวัสดีครับลุงเริญ ป้านึก family วันนี้พามาเที่ยวงาน มนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามครับ พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวจะพาชมดอกไม้สวยๆแล้วก็แสดง ไฟ เดี๋ยวตามไปดูเลยครับ สำหรับโซนนี้ก็จะเป็น ถ่ายรูปริมแม่น้ำครับเป็นวิวไฟสวยๆครับ ด้านหลังครับ นี่จะเป็นถนนที่เราที่เราเข้ามาครับมีแสงไฟ นี่จะเป็นโรงแรมนี่จะเป็นแม่น้ำอันนี้จะเป็นพื้นที่ของศาลากลางของอบจครับ งานจัดขึ้นตั้งแต่ สิบห้า ธันวาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม เจ็ดนะครับ พื้นที่ณสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง ปี แปดสิบสอง พรรษาครับ
Charming Chiang Mai Flower Festival สองพันยี่สิบสี่ มนต์เสน่ห์เชียงใหม่ เมืองดอกไม้งาม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสีสันแห่งน้ำพุดนตรี Wonder Fountain Music Laser Show ด้วยค่ะ สามารถที่จะเข้าชมในงานนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะในทุกวัน
อ่า เดี๋ยวเราเดินเสร็จแล้ว ประจำช่องลุงเริญก็คือการเดินหาของกินครับ อ่า ชมดอกไม้เสร็จแล้วไปหาอะไรกินครับ ไปกันเลยครับ
หิวแล้วค่ะ
ไม่ชอบให้เลือกได้เลยครับผม
sour cream ก็เอา sour cream ค่ะหนึ่งไม้
อ่า
สี่สิบได้เหรอ
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบครับ เปรี้ยวไหม
เที่ยวมีธรรมดามีครับ
เอารวมกันได้ไหม
รวมมิตรนะครับผม
ครับผม
สี่สิบบาทครับ ครับผมนี่รับเงิน
สาขาอุดรมาจากอุดรบอก
ครับ
ไส้กรอกอีสาน สาขาอุดร
นั่นแหละ มาไอ้นี่สี่ห้าวันนะเพิ่งเห็นหน้ากัน
สับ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 
นั่นไง แสดงว่าเงียบไม่เงียบไม่รู้อ่ะถ้าเห็นหน้า อ่า อย่าบอกสูตรไปไปถาม
ไข่เค็ม
ค่ะ
ได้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 
หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ สนามบอกใหญ่ ไข่เค็มจุกๆเลยนะคะ
กระบอก
เห็นไหมอยู่บนฝานั่นน่ะ อืม
โอ้ คล่องมากเลย ตรงไหนอะครับอ่าไป
ฉ่ำๆเลยค่ะ ชิมไหมพ่อ
สังขยาไข่เค็ม อืม ฉ่ำมากเลย ไม่ได้เชื่อมนะเนี่ย
หกสิบเก้าบาทแล้ว
อ๋อ มันดุไปอ่ะ มันโหดเกิน
ไปตัวครับเฟซว่าก่อยครับ <laughs> มีเฟซก่อยเอาเฟซดีกว่าเปลี่ยนใจ
ไม่ให้เด็ก
จัดให้
สองอันครับ
ใส่พริกไทยไหม
ไม่เอาไม่ใส่
อะไรน่ะ
ดักแด้ ดักแด้ตัวลูกที่เขาเอา
อืม
เอาใยไปทำผ้าไหมอ่ะ อันนี้ จิ้งหรีด แมงกีฮีด
จิกุ่งใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
ตัวเล็กกว่า
ตัวเล็กกว่า มัน เราไม่ใส่พริกไทยนะธรรมชาติธรรมชาติ จิ้งหรีด
บ้านห้วยต้มนี่มันอยู่ตรงไหน อ๋อพระบาทห้วยต้ม
ลีอะค่ะลูก
เขาขึ้นชื่อเรื่องเงินใช่ไหมคะ
ใช่ทำทำได้ อ่ะ เอาลูกอ่ะ นั่นไหนสวยเอาลูกอ่ะ
เงินแท้โดนน้ำได้
โดนได้ฟอกสบู่อะไรได้หมด
เอายี่สิบห้าบาทจ้ะ
หนังควายจีครับเส้นสามห้าสามเส้นร้อยครับ
หนังควายจี
นุ่มครับ
ลองดูสักเส้นไหม
ลองดูอร่อยครับนี่ผมเผาไว้เนี่ย
โอเคครับ
ค่ะเอาเส้นค่ะ
ครับ
ร้องก่อนกับลุง
อ่า มันต้องร้อง
เที่ยวกับบอดี้
อันนี้มันเกี่ยวกับเคี้ยวแล้วครับอมก็ได้
อมเนาะอมไป
มันจะเอาไหนพอดีอ่ะ
ละลาย
ละลายในปาก ไม่ละลายในมือ
กับแก้มที่ไม่เปลืองนะ
ใช่
เปลืองเหล้ากับแก้ม
<laughs> กับแก้มที่เปลืองเหล้า
โอ้ใช้ค้อนทุบ ค้อนทุบยังไม่แตกเลย กว่าจะเคี้ยวได้
เนี่ยต้องร้อง
ต้องมีเหล้าเนาะ แล้วหมกเก็บไก่ทอดครับ
ต้องขายคู่กับเหล้าตองแล้วเนี่ย
ใช่
อ๋อรถจะจอดนี่
ไม่ต้องปิดแล้วเดี๋ยวจะกินตรงนี้
อ่าครับผม
ไปกิน
มาแล้วครับ เขาบอกอร่อยที่น้ำพริกข่ากับแก้ม จิ้ม
มาเดี๋ยวถือน้ำจิ้มให้
เพราะว่า
พ่อเราไหลเคี้ยวนี่
โอ้น่าจะไม่เหนียวนะ
ชิ้นใหญ่ด้วย
ไม่เหนียวอร่อยด้วยอืม เข้าท่า อืม ชูรสก็เป็นน้ำพริกข่าเนี่ยโอเค
อันนี้น้ำพริกข่าเหรอ
น้ำพริกข่า
นะ หนูขอชิมชิ้นหนึ่งนะ <laughs> อืมอร่อยดีอ่ะ ชิ้นใหญ่ไปไว้ไปเคี้ยวได้ไหมเนี่ย
ไม่เหนียว อม
อืมไม่เหนียว
ละลาย
อร่อยอ่ะ
อืมใช่ไหม
อร่อย กินไหม
ไม่เหนียว
ต้องกินทุกคน
กินไหม
พ่อน้ำพริกข่าอร่อยอ่ะ
อืม เขาบอกว่าอันนี้ชูรส ไม่เหนียวนะ
หมูแยกดอนแก้วครับผม
แยกดอนแก้วแม่ริมเหรอ
ครับผม ก่อนก่อนเลี้ยวไปแม่ริมถ้าไปจากทางนี้ก็จะอยู่มุมแยก
อ๋อ
อืม
เลยครับ
โอเคโอเคโอเค ครับจบไปแล้วครับงาน มาพามาเดินดูดอกไม้ พามาดูการโชว์น้ำพุ สวยๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยการ เดินชิมอาหารแปลกๆเพื่อน เอฟ ซี มาชมได้จนถึงวันที่หนึ่งมกราคมหกเจ็ดนะครับยังมีไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ลุงเริญป้านึก family ก็จะขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับวันนี้ได้อาหาร อย่างละเล็กละน้อยครับ อร่อยที่สุดสำหรับลุงเริญวันนี้หนังควายจี่ครับ สุดยอดเลยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมเป็นกำลังใจให้นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย